สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแรงแร่เถื่อนครับวันนี้หนุ่มทองแดงก็มาอยู่ที่บ้าน น้องโอครับผมหรือว่าจังโอพาราของเรานั่นเองครับผมจากใจเด็กชายมาตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบันเนี้ย3 ถึง 4 ปีแล้ว ถ้ามา จากที่หลายๆคนบอกว่าตัวนี้คือยาเร่งเนี่ย น้องโออีเตี้ยงมันเปลือบก็ ว่าปุ๋ยกับยาเร่งเนี่ย ระว่างว่าคนเอิ้นว่ายาเร่ง กับน้องโอว่ามันคือปุ๋ยเนี่ย เราจะบอกเพื่อนมันหรือว่าเนี่ยคือปุ๋ย บอกได้ไหม
บ่ได้ครับ นัวปีซ่า เอาไม้ผมเทียบ ไอเป็นลักฐานเลยครับ ลีว่าผมตัดยางครับ เนี่ยลีว่าครับ ลีว่าผมตัดยาง เปิดเส้นที่ที่พร่องครับค่ายโรงน้ำยาง โอ้มาอกทิบว่าโล เปิดเส้นที่ที่พร่องครับผม แล้วถ้ามันยาแดงแล้วมันมีเปิดเส้นเพื่อทีนี้
ใช่ถ้าเป็นยาเร่งตามว่าตามทิศแน่นอน
แน่นอนครับ
ส่วนมากจะได้กัน25นะ25% 26% ต่อวันเลยคือเท่ากับว่าทำขี้ยางดีว่าอันกันคือพวกตายยาเร่ง
มัน เดี๋ยวตึงก็ผมมาทุกวันเลยที่ผ่านมา ผมใช้วิธีการโลถ้าไม่โลขี้ก้อนนี่กูตัดไม่ได้เลย
กี่หน้า
ขี้ผมวันละ3 โลครับจะบอกขี้เส้นไงผมดึงนี่
อันจะบอกกี่เส้น
จ่ายครับ วันละ3 โล3 โลเพราะว่าเรา ไปใกล้น้ำย่างเร็ว พอรวมเร็วว่า68 โล ก็เอากี่เส้นอะไรที่ถึงเลือกกี่โล เพราะว่าที่โรงน้ำยางมันจะมัดใกล้ขี้เส้นได้กันใช่ลงไปได้เริ่มจะได้ใช่ลงได้ไหม
ซึ่งตั้งแต่ชายมา3 ปี 4 ปี ถือว่าเป็นการันตีได้ว่าน้องโอเป็นหนึ่งคนที่ชายแล้วก็เรียกว่าจับพิษนะจับพิษจับโต๊ะคิดว่าถ้าไม่ดีจริง
ใช่ครับ
น้องก็ไม่ใช่เพราะว่าน้องก็เคยจ่ายไล่ยางเร็วแล้วก็เคยเชื้อยาเร่งมาเร็ว แล้วก็ได้รู้ว่ายาเร่งกับปุ๋ยมันแตกต่างกันหรือ